สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณตาวิถีไทย สิพามาทอดไข่เนาะท่านผู้ชมเนาะ แซ่บๆอีกแล้วคุณตาวิถีไทยมื้อนี้นะ อ่ากินอะไรที่แบบง่ายๆคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> ง่ายๆได้ท่านผู้ชมไหมวันนี้ บ่ต้องกินยากนะวันนี้นะ แซ่บๆกับข้าวมื้อนี้ อืม อาหารตอนเย็นวันนี้คุณตาวิถีไทยเห็นว่า ทำกับข้าวทีไรก็อร่อยทุกทีนะทอดไข่มื้อนี้ ง่ายๆมื้อนี้อาหารเมนูง่ายๆนะ อ่าคุณตาวิถีไทยเห็นว่า อันทอดไข่นี่เฮ็ดได้ใดจากสิแซ่บเห็นว่านี่ โตมันสิพาแซ่บนี่ท่านผู้ชมนี่นี่เห็นบ่นี่ น้ำมันหอยนะน้ำมันหอย ใส่เข้าไปจักน้อยนะใส่เข้าไปจักน้อยนี่ แล้วก็ผงนัวเข้าไปจักน้อยนี่นี่ ผงนัวแซ่บๆพอนะแล้วก็มีรสดีจักน้อยนะรสดีอย่าใส่หลายมันสิเค็มนี่จักน้อย วันนี้ก็ อ่าตีไปนี่ อืม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีนะ แซ่บนะคุณตาวิถีไทยเข้าครัวนี่ หายห่วงนะทีนี้เราก็มาตั้งกระทะ ไฟขึ้นเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม วันนี้มา มามากระทะไฟแบบนี้ นี่นี่ มาเบิ่งกระทะไฟเฮาแป๊บ นะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีนะ อืมอร่อยไหมคุณตาวิถีไทย ใส่น้ำมันเข้าไปนะ ใส่น้ำมันจักน้อยอย่าใส่หลายน้ำมันก็พอดี นะพอดีอืม แซ่บๆคือเก่าพี่น้องมื้อนี้นะ อ่า แซ่บๆคือเก่าอืม แซ่บๆคือเก่าพี่น้องมื้อนี้นะ อืม เดี๋ยวให้ น้ำมันฮ้อนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าน้ำมันฮ้อนๆเสร็จแล้วเราก็จังค่อยเอาอันนั้นลงนะ เอาไอ้อันนี้ลง แซ่บๆ ตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นะ มันฮ้อนระบอกท่านผู้ชมเบิ่งหนูอืม คุณตาวิถีไทย เสียงทอดนี่ชิวเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ อ่าคุณตาวิถีไทยเอ้ยว่า อืม วันนี้ทอดไข่ครับ ทอดไข่รสเด็ด เย็นนี้ครับท่านผู้ชมคุณตาวิถีไทย ทอดไข่ อร่อยอร่อยอีกแล้ว เออ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นะ แซ่บคุณตาวิถีไทยเข้าครัว เออ ต้องแบ่งเป็นสี่ส่วนไหมคุณตาวิถีไทยอ่า มันจังซุกนะมันจังซุกอืม เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีคุณตาวิถีไทย อ่า
อ๋อ
วิธีทอดไข่ให้อร่อยต้องแบ่งเป็นสี่ส่วนมันจังโม่ไหม้นะ จังโม่ไหม้อืมมึงบอกไหม้แน่นอน นะ เสร็จแซ่ทุกเจ้า นะ อืม
ใส่ไข่กี่ฟอง
เออ
ตาตา ตาตาใส่ไข่กี่ฟอง
สี่สี่ฟอง
โอ้โห
อืม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที อ่า เสร็จแล้วปิดไฟไว้ก่อนท่านผู้ชมนะปิดไฟไว้ก่อนนี่ นี
ถ้าไม่พ่อแล้วก็
เสร็จแซ่บอาจารย์มาอ่า อ่านี่อ่า เอาไปวางไว้ในตู้ก่อนหรือยกไปนู่นเลยยกไปนู่นเลย ไปปูสาดเลย อืม นี่ นี่ ชุดที่สองท่านผู้ชมชุดที่สอง ชุดที่สองอืมเอาไปเลยเสร็จแล้วนี่นี่เอาไปเลยลูก
ตามีคนมาหา
ฮะ
มีคนมาหา
เหรอ
อืม
เออ พี่ลิงบอกพี่ลิงบอก เออ เอามีอย่างยายประกาศประชาสัมพันธ์บอกจ๋า โอ้เออได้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  โอเคโอเคเลย
จะบาททอดปลากระป๋องมันทำอะไร
เปโตฝันดีเปโตฝันดีจดจด จดเลย เออเปโตฝันดี หานหานเอาโทรศัพท์บันทึกไหม เอาโทรศัพท์บันทึกกับบุเป็นบอกยาย เปโตฝันดีอุปรี เอาปากกาจดให้เราเนี่ยมีบอกไป บิวบิวบิวเอาปากกาจดให้ยายเนี่ย
ป้าป้า
เขาเสียไปแจ้งคุณพ่อนะ
เรียกกับคุณพ่อทำไมเหรอ เอาไปแจ้งคุณพ่อ
อ่าไปแจ้งคุณพ่อ
ว่า
ทอดไข่แป๊บเดียวแป๊บเดียวจดจดเออเปโตฝันดี เออเอาไปแจ้งคุณมื้อไหนหันมื้อไหน โอเคโอเค โอเค อ่าได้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 จดซื้อไปเลย
อ้าวไปตกก่อน
เปโตฝันดี มีกับข้าวสองเมนูได้ท่านผู้ชมเอ้ยเออปลากระป๋อง ปลากระป๋องกับทอดไข่นะสิบแซ่บมื้อนี้
ปลากระป๋องทอด
เออ แซ่บแซ่บมื้อนี้กับข้าวของเราวันนี้ เอาเอาไปอีกลูก
อ้าว
อืมให้มันพอกิน เอาไปอีกนู่นแล้วค่อยมาเอาปลากระป๋อง
แต่ข้างนอกมันเป็น
เออ
ไม่ต้องฟังดี
ปลากระป๋อง แซ่บๆปลากระป๋อง เออเอาแจ้งคุณพ่อเลย
เว้นเว้น เว้นเว้นเอา
จ้าจ้าจ้า
แล้วไข่พวกนี้จะเอาไปไว้ให้ยายแต๋วใช่ไหม
แมนถูกต้องครับ
แล้วอันนี้ล่ะ
เก็บนู่นเลยครับ
เดี๋ยวแล้วดี ผงชูรสกินได้ไหม
เอ อกินได้
ผงชูรสมันทำจากเกลือ
เออ นี่มามามาเข้าแรงนี่ มีปลากระป๋องรสเด็ดกับทอดไข่ครับ ท่านผู้ชมแซ่บๆคือเก้ามือนี่นะ อาหารแบบบ้านๆ <laughs> คุณตาวิถีไทยทอดไข่กับปลากระป๋องเจ้ากับมารีวิวเนาะว่าสั้นโพดแล้วโพดแล้ว <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเจ้าฮ้อนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บๆอาหาร
อีกสองข้าว
เออบ้านเฮา